ต่อไปนี้ใครจะดุหนู นึกถึงปู่เรวัตด้วยนะคะ
<laughs> โอ้โดนซะแล้ว
นี่พี่ปิงหนูจะเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงเมื่อวันอาทิตย์จ้ะ
ว่าไงลูก
หนูกับย่าแล้วก็คุณนิว
นี่
แล้วก็ทีมงานนะคะไปพบปู่เรวัตมา
ครับ นี่ใช่
ใช่ไปคุยกับปู่มาตั้งแต่9 โมง ยัน11 โมงกว่า
โอ้โหดียังปล่อยให้ปู่กินข้าว
คุยกันไปปู่ก็ดุมั่งสอนมั่งนะคะ ปู่ก็สอนอยากให้เราไปในแนวทางที่ดีนะคะปฏิบัติตนที่ดีนะคะ
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็มีความสุขมากได้ฟังคุณปู่สอนแล้วก็ง่วงนิดหน่อย
นี่
<laughs> ง่วงนิดหน่อย ต่อไปนี้ใครจะดุหนู นึกถึงปู่เรวัตด้วยนะคะ
<laughs> โอ้โดนซะแล้ว
ต่อไปนี้ใครจะดุหนู นึกถึงปู่เรวัตด้วยนะคะ นึกถึงปู่เรวัตด้วยนะคะ
โอ้โดนซะแล้ว
หยอกพี่ปิง
นะครับผม
พี่ปิง ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะหนูก็ยินดีนะคะยินดีแล้วก็หนูก็ไปมีความทำความเคารพท่านปู่เรวัตนะคะท่านปู่
นี่ ครับผม
ขอบพระคุณด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ